When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can.
สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับทุกๆท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะนำทุกท่านมาพบกับความพิเศษของเหรียญสิบ บาทนะคะ ซึ่งเหรียญสิบ บาทที่เรายังหาได้ในท้องตลาดบ้านเรานะคะ ซึ่งมีการประเมินราคาที่สูงนะคะ เราก็จะนำมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันในคลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมีเหรียญตัวอย่างที่เราทำการรับซื้อมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกันด้วยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมติดตามคลิปนะคะ ให้ ติดตามไปถึงช่วงที่เราแนะนำเหรียญนะคะ เผื่อบางท่านนะคะ อาจจะมีเหรียญที่เราต้องการนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะนำทุกท่านมาพบกับเหรียญสิบ บาท ซึ่งมีความโดดเด่นนะคะ แล้วก็มีการประเมินที่ราคาสูงนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมข้อมูลของเหรียญสิบ บาท ที่เราจะนำมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้นะคะ เราก็จะพาทุกท่านมาพบกับความสำคัญของเหรียญกระสาบไทยนะคะว่า มันมีความสำคัญยังไงนะคะ เอฟ ซี บางท่านก็อาจจะทราบนะคะ แต่บางท่านก็อาจจะยังไม่ทราบนะคะ เรามา รับชมกันนะคะก็คือเหรียญกระสาบหมุนเวียนที่เราใช้ในปัจจุบันนี้นะคะ นั่นก็คือสมัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ ซึ่งก็มีลวดลายแสดงถึงสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นะคะ ส่วนด้านหลังของเหรียญกระสาบนะคะ หมุนเวียนที่เป็นรูปสถานศาสนสถานต่างๆนะคะ ที่มีความสำคัญของประเทศไทยนะคะ เพื่อแสดงถึงสถาบันศาสนา นอกจากนี้นะคะ ภายในวงเหรียญด้านบนนะคะ ก็จะมีคำว่าประเทศไทย เพื่อแสดงถึงสถาบันของชาตินะคะ ซึ่งก็ จะบ่งบอกไว้ในเหรียญสิบ บาทที่เราจับจ่ายใช้สอยกันทุกวันนี้นะคะ นี่ก็คือความสำคัญของเหรียญกระสาบที่เราตั้งใจนำมาฝากทุกท่านในวันนี้นะคะ เราจะมาเข้าเรื่องของเหรียญกระสาบของเรากันเลยนะคะ นั่นก็คือเหรียญสิบ บาทนะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สี่สิบสอง นะคะ ซึ่งก็เป็นเหรียญที่มีราคาสูงนะคะ ความพิเศษของเขาจะเป็นยังไงนะคะ เรามาดูลักษณะของเหรียญกันก่อนนะคะ เหรียญสิบ บาทปีนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะเหรียญกระสาบสองสีนะคะ ลักษณะเป็นทรงกลมขอบเหรียญก็จะเป็นเฟืองสลับเรียบนะคะ กลางเหรียญก็จะมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ ทางด้านขวามือนะคะ ก็จะมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดช ทางด้านซ้ายก็จะมีข้อความว่ารัชกาลที่เก้านะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ ก็จะมี พระปรางวัดอรุณนะคะ ทางด้านบนก็จะมีคำว่าประเทศไทย อักษรเบรล ปีพุทธศักราชที่จะทำเหรียญนะคะ ด้านล่างก็จะมีข้อความนะคะ ซึ่งก็มีตัวเลขบ่งบอกราคานะคะ นั่นก็คือ สิบ บาทนะคะ โดยมีคำว่าบาทขั้นอยู่นะคะ ซึ่งก็มี สิบ บาทไทยและก็ สิบ บาทอาราบิกนะคะ ซึ่งเราก็ได้นำความสำคัญของเหรียญกระสาบ เราให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันเมื่อสักครู่นี้นะคะ นั่นก็คือ คำว่า ประเทศไทยนะคะ แล้วก็จะมี ศาสนาต่างๆ สถานต่างๆนะคะ ซึ่งมีไว้ในเหรียญนะคะ นี่ก็คือความสำคัญของเหรียญนะคะ เรามาดูด้านหน้ากันนะคะว่า เหรียญนี้เขามีการประเมินราคาไว้ที่เท่าไหร่นะคะ นี่ก็คือเหรียญ สิบ บาท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะคะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางก็อยู่ที่ ยี่สิบหก มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ แปดจุดห้า กรัมนะคะ ยอดการผลิตอยู่ที่ หนึ่งล้านสามหมื่น เหรียญนะคะ หนึ่งล้านสามหมื่น เหรียญ ราคาก็อยู่ที่ หกร้อย บาท นี่ก็คือราคา ยู เอ็น ซี นะคะ ซึ่งที่ทำการประเมินเอาไว้นะคะ สำหรับเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วนะคะ เราก็ยังต้องดูสภาพของเหรียญก่อนนะคะ ซึ่งเราก็ไม่สามารถบอกทุกท่านได้นะคะ ว่าเขาจะมีราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ นี่ก็คือความพิเศษของเหรียญ สิบ บาท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะ ความพิเศษของเขานะคะ เราจะดูที่ขอบนิกเกิลสีทองนะคะ เขาจะขึ้นนูนโดยรอบเลยนะคะ คือสภาพของเหรียญปีนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็คือขอบนิกเกิลสีทองนะคะ จะนูนขึ้นรอบนะคะ จะไม่มีตรงไหนที่ยุบหรือเว้าลงไปนะคะ นี่ก็คือลักษณะเด่นของเหรียญปีนี้นะคะ เรามาดูกันนะคะ คือเราจะพาทุกท่านมาดูเหรียญตัวอย่างที่เราทำการรับซื้อนะคะ นั่นก็คือก็ขอเก็บเหรียญนี้ไว้ก่อนนะคะ นี่ก็คือลักษณะของเหรียญนะคะ ที่เราทำการรับซื้อนะคะ นั่นก็คือเหรียญไส้แตกนะคะ ขอให้ทุกท่านรับฟังข้อมูลไปพร้อมๆกันนะคะ คือ เหรียญไส้แตกให้มีสภาพแบบนี้นะคะ ให้มีสภาพของเหรียญแบบนี้นะคะ นี่ดูด้านหน้าแล้วเรามาดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังของ สีทองนะคะเขาก็จะขยับมานะคะ ซึ่งเขาก็จะไม่อยู่ในตรงขอบนิกเกิลนะคะ นี่ก็คือสภาพของเหรียญที่เราทำการรับซื้อนะคะ อีกเหรียญหนึ่งนะคะ นั่นก็คือเหรียญ ห้า บาทนะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สี่สิบหก นะคะ ที่เราทำการรับซื้อนะคะ นี่ก็คือลักษณะของเหรียญที่เรานำมาเป็นตัวอย่างนะคะ ถ้าท่านใดมีนะคะ ที่อยากจะส่งรูปนะคะ มาให้ทางช่องของเราดูนะคะ ก็ขอให้ดูตัวอย่าง แล้วก็ลักษณะของเหรียญนี้นะคะ นี่ก็คือเหรียญไส้แตกที่เรามีความต้องการนะคะ ที่เราทำการรับซื้ออยู่ณตอนนี้นะคะ นั่นก็คือเหรียญไส้แตกนะคะ ปีพศไหนก็ได้นะคะ เราซื้อทุกท่านนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นสมาชิกของเรานะคะ แต่ท่านใดที่เป็นสมาชิกของเราเราก็จะพิจารณาเป็นอันดับแรกนะคะ และอีกหนึ่งเหรียญนะคะ นั่นก็คือเหรียญ ห้า บาท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะคะ เราก็ยังทำการรับซื้ออยู่นะคะ ส่วนเหรียญ สิบ บาท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ที่เรานำมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมเมื่อสักครู่นี้นะคะ นั่นก็คือ ราคาเขาก็จะประเมินอยู่ที่ หกร้อย บาทนะคะ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วนะคะ เรายังไม่ได้เปิดการรับซื้อนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็ขอฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ สิ่ง ส่วนเหรียญที่เราทำการรับซื้ออยู่ณตอนนี้เราก็ได้นำตัวอย่างและก็ รูปภาพมาให้ทุกท่านได้รับชมกันไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ นั่นก็คือเหรียญที่เราทำการรับซื้ออยู่ณตอนนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอฝากทุกท่านไว้ เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ